มาส่งจะไวตรงนี้แหละพี่พออะไร ลูกมันงงแล้วพี่เอกสวัสดีค่ะ เอาคาที่มานะแม่ละออสวัสดีค่ะคุณยายสวัสดีค่ะพี่ลุงสวัสดีค่ะตามหาแต่เช้ามามามา พอดีถ้าเกิดว่าเราไปเนี่ยนะไปถึงบ้านใหม่ใช่ไหมคะซื้อกับข้าวโน่นนี่ไปถึงก็กินข้าวเที่ยงกับช่างวาพอกินข้าวเที่ยงก็เลยเที่ยงไปสักบ่ายโมงอะไรประมาณเนี้ย ใส่ฮอตคอพุ่นโอ้เขาจะว่าอ้วนแล้วเนาะ เฮ้ยพี่ชานทุกคนพี่พดาสวัสดีค่ะ พี่เมษาไปบ้านใหม่ไปบ้านใหม่พี่วันนี้ไปซื้อกระเบื้องมาให้ช่างวาปูห้องนอนค่ะ ปาเต้เหรอ ไม่รู้ยี่ห้อนะพี่ ของน้องแฟนกับของมิกกี้ส่งมาให้น้องยังไม่ได้ใส่เลยใส่แต่ของตัวเองใส่ยี่ห้อคาที่บอบอบอพี่นิโดสวัสดีค่ะ โอ้ยพี่เอ้ยยี่ห้ออย่างก็ยี่ห้อหรอกนะ เนื้อหอม <laughs> ดมดู ช่วงนี้เนื้อหอมแล้วยิ่งเอามาสองเลยดู
เขาบอกว่าดำมีดำ
ขี้เกียจเข้าไปเอาใหม่ใช่ไหมลูกขี้เกียจเข้าไปเอาอีก คนเนื้อหอมมีแต่คนตอมอยู่ผึ่งผึ่ง <laughs> แมงมันตอมอยู่วึงวึง นี่ใส่แว่นขับรถมันจะตรงทางไหมเนี่ยพี่แบงค์ปอพี่สวัสดีค่ะ พี่เหมียวสวัสดีค่ะ <laughs> พี่ชาติ เนื้อหอมเนาะ ขนาดอยู่นิ่งๆยังมีคนพูดถึงเลย น้องเมย์สวัสดีค่ะ เอ้ย ไม่รู้จะพูดว่าเรื่องอะไรดีจริงๆแล้วมันก็ขี้หมูราขี้หมาแห้งนั่นแหละพี่ นะ ไม่อยากจะพูดถึงนะเอาจริงๆคนเรารักกันชอบกันเสน่หากันอะไรให้กันก็ให้กันเอาจริงนะมันผิดอะไรอะนะฮะ แม่สาไม่ได้ว่าอะไรนะไม่ได้ก้าวล่วงไม่ได้จะข้ามหัวข้ามหางอะไรหรอกค่ะแต่แค่อยากรู้ว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยทำเพื่ออะไร สิ่งที่ทำอยู่เนี่ยทำเพื่ออะไร ถ้าอยากทำก็ทำไปนะแม่สาไม่ได้ว่าอะไรนะไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้อะไรด้วย ตอนให้ก็เข้าใจค่ะว่าให้ด้วยเสน่หาแต่ตอนนี้ไม่รู้เป็นไรนะ ทุกคนเห็นเรื่องราวของคนดังไหมที่เขาให้ ทำบุญ50,000อ่ะแล้วก็มาขอคืน นะ คือตอนให้เนี่ยนะคนสรรเสริญมากมายเลยเป็นผู้มีน้ำใจเป็นผู้มีจิตใจเมตตาอะไรต่างๆแต่พอสักพักนึงเอาล่ะ มันเป็นยังไงอ่ะ แม่จ๋าให้ขนมเด็กเขากินไปแล้วไม่เคยไปขอคืนนะ ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ไม่ได้ขัดขวางนะคะอยากทำอะไรที่ทำแล้วสบายใจทำไปเลยค่ะนะทำแล้วทำสบายใจทำไปเลย จะช่วยเหลือเป็นแสนเป็นล้านอะไรมันเรื่องของพี่ถ้าพี่จะเอาออกมาเปิดนั้นไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะการขายของต่างๆขายซื่อตรงค่ะ นะพี่อยากเปิดเปิดไปเลยมันเรื่องของพี่นะ หนูไม่ได้รู้สึกว่าเสียหายอะไรสักนิดเลยเด้อ อยากเปิดเปิดไปเลยค่ะ ตามสบายเอาที่สบายใจแล้วก็ไม่ได้เดือดไม่ได้ร้อนไม่ได้ห้ามไม่ได้ปรามอะไรเลย อยากทำอะไรทำแล้วสบายใจทำไปเลยอะไรที่อยากพูดแล้วไม่ได้พูดก็พูดไปเลยค่ะเอาเลยนะ หนูไม่เห็นว่าการให้ของอะไรใครแล้วมันจะเป็นเรื่องที่ผิดถ้าพี่อยากจะออกมาบอกว่าเออนะเอานี่ให้ฉันเอานั่นให้ฉันเอานู่นให้เธอฉันให้นั่นให้นี่เธอถ้าพี่พูดแล้วพี่สบายใจพี่มีความสุขก็พูดเลย นะ ของที่ให้หนูก็ไม่ได้ไปขายไม่ได้ไปอะไรให้ก็ให้ก็อยู่ในบ้านนะแล้วไม่ได้ขอด้วย ตอนรักกันชอบกันก็ให้เสน่หากันก็ให้มันเป็นเรื่องธรรมดามากถ้าวันนี้พี่อยากจะออกมาโพสต์ออกมาโชว์ว่าเนี่ยฉันก็ให้เธอฉันนู่นฉันก็ให้เธอก็โพสต์ไปเลยค่ะ ว่าจะไม่พูดนะแต่ดูเหมือนมันจะไม่จบนะ แต่อันนี้ก็ไม่ได้พูดให้จบนะ อยากทำอะไรก็ทำไปเชิญตามสบายค่ะแล้วหนูบอกเลยว่าทุกอย่างไม่ได้หลอกลวงให้พี่ต้องเอามาให้หรืออะไรนะมันเป็นการให้ด้วยเสน่หาหรือถ้าพี่จะบอกว่าตอนนู้นจะไม่ได้ให้ด้วยเสน่หาก็แล้วแต่พี่เลย จะบอกว่าตอนนั้นจะไม่ได้เสน่หาเธอหลอกลวงฉันก็แล้วแต่ตามสบายเลยค่ะ เพราะว่าตอนนั้นนะสิ่งที่แสดงออกมันก็คือความเชื่อใจไว้ใจกันอะไรกัน ตอนนู้นอยากให้นะ ว่าตอนนี้อยากเอาคืนหรือยังไงก็ไม่รู้ไม่เข้าใจว่าเหตุผลที่เอามาโพสต์เอามา ออกมาโชว์อะไรต่างๆคืออยากเอาคืนเหรอหรือว่ายังไง ไม่เข้าใจสิ่งที่แสดงออกว่าพยายามที่แสดงออกเพื่อจะสื่ออะไรเพราะว่าของที่ให้เนี่ยเราก็ไม่ได้ขอมานะ ที่ออกมาพูดออกมาโพสต์หรือว่าให้พวกนั้นมันสื่อสารออกมาเนี่ยอยากได้ของคืนเหรอหรือว่ายังไง หรือว่าอยากให้หนูทำอะไร หนูไม่ได้ดูถูกไม่ได้ดูหมิ่นนะเจ้าของแท้เจ้าของเก๊เจ้าของปลอมหรืออะไรหนูก็ไม่เคยที่ว่าจะเอาไปขายหรือว่าจะเอาออกมาดูถูกหรือว่าอะไรทุกชิ้นที่ให้นะหนูก็บอกด้วยความดีใจว่าเออพี่เขาให้นั่นให้นี่ ตอนนี้ที่พูดกันอยู่เนี่ยคืออยากให้ทำอะไรคะอยากให้หนูทำอะไรอยากให้หนูทำยังไงอยากให้หนูส่งคืนเหรอ หรือว่าอยากให้ทำยังไงไม่เข้าใจอะว่าจุดประสงค์คืออะไร การซื้อขายผ้าผ่อนตรงไปตรงมาซื้อมาก็ขายไปก็จ่ายเงินไปอะไรไปในส่วนที่มันเป็นความพิเศษที่มันเป็นความสัมพันธ์พิเศษที่ว่าช่วยเหลือกันอะไรกันก็เอาจริงนะ พูดตามตรงนะหนูไม่ได้ขอนะ พี่มีน้ำใจหนูก็เชื่อว่าพี่มีน้ำใจค่ะแต่ว่าตอนนั้นมันมีน้ำใจก็ขอบคุณกันไปก็อะไรกันไปชัดเจนกันไปทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะ แต่ที่มาแสดงออกตอนนี้ไม่เข้าใจว่าต้องการอะไรค่ะ หนูบอกเลยนะว่าหนูไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรที่เอาออกมาโชว์นะที่เอาเรื่องราวอะไรออกมาพูดไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรเลยแต่ว่าแค่อยากรู้ว่าจุดประสงค์คืออะไรอยากให้ทำอะไรอยากให้หนูทำอะไร ไม่ได้ห้ามด้วยนะว่าจะเอาอะไรออกมาอีกนะ เพราะว่าหนูไม่ได้ไปโกงมาหนูไม่ได้ไปหลอกลวงมาไม่ว่าจะฆ่าอะไรหรืออะไรก็ช่าง ไม่ได้ต้มไม่ได้ตุ๋น หนูมีสลิปซื้อผ้าที่อากาศอำนวยไม่รู้กี่แสนเหมือนกันนะ แต่หนูไม่ได้อยากเอาออกมาโชว์ เป็นล้านแหละดูทรงนะ สลิปที่โอนจ่ายค่าน้ำมันที่ปั๊มปตทเนี่ยก็ไม่รู้กี่แสนเหมือนกัน หนูจะโชว์ก็ได้หนูจะไม่โชว์ก็ได้บางทีเข้าไปเติมปั๊มเติมน้ำมันน้ำมันหมดที่ปั๊มก็บ่นเขาบ้างก็ไม่ได้ว่าอะไรกัน แต่ก็ไม่ได้เป็นบุญเป็นคุณอะไร เราอยากโชว์สลิปว่าเราเติมน้ำมันที่ปั๊มปตทไปแล้ว80ใบ500ใบเติมครั้งละพันไม่รู้กี่ครั้งรวมเป็นเงินกี่แสนกี่แสนเราอยากโชว์มันก็เรื่องของเราปั๊มเขาก็ไม่ว่านะเพราะว่าทุกครั้งที่เราสแกนจ่ายเงินเขาก็ให้น้ำมันเรา มันก็ตรงไปตรงมาไม่ใช่หรอหรือว่ายังไงหรือว่า มันเป็นยังไงอะ
29 มิยอยักษ์ 19:28 นาทีพี่เมย์คะความจริงตอนนี้น้องกำลังลำบากมากๆนะน้อง เหลือเงินสดแค่ 50,000 วันนี้ ต้องจ่ายทนายสมเกียรติ15,000วันที่ 7 ต้องสำรองไว้เจทยคดี ส่วนไหวราวๆ100,000น้อง เครียดมากพอสมควรค่ะน้อง นั่งในรถกับดิงอน้องไม่อยากให้ดิงอรู้ว่าเรากำลังลำบากไม่ อยากให้ลูกได้ยินและเรื่อง การฟ้องร้องไอ้ไหลไอ้หมูไม่ใช่ น้องไม่เจ็บที่เขาด่าค่ะถึงแม้มี คนลงทุนให้น้องวิ่งโรงวิ่งศาลก็จริงแต่น้องจะเอาเวลาไหน มาหาเงินใช้จ่ายภาระของตัว เองและลูกแค่ไปดูแลช่างทำบ้าน2 อาทิตย์น้องไม่ได้ขาย ของเลยต้องเอาเงินที่ไว้ใช้ในคดีออกมาใช้ต้องเติมเงินตัว เองบางส่วนไปซื้อวัสดุที่มันเกินงบแต่เงินนั้นน้องเก็บงอและลูกแค่ไปดูแลช่างทำบ้าน2 อาทิตย์น้องไม่ได้ขาย ของเลยต้องเอาเงินที่ไว้ใช้ในคดีออกมาใช้ต้องเติมเงินตัว เองบางส่วนในการซื้อวัดดอที่มันเกินงบแต่เงินนั้นน้องเก็บไว้ใช้เผื่อจำเป็นเพียงจำกัด จริงๆตอนนี้ยิ่งมีงานงอกน้อง เหนื่อยและเครียดเกินกว่าจะไปไล่ฟ้องใครค่ะแค่ยิ้มให้ได้ ทุกวันยังลำบาก พี่อ่านแล้วก๊อปให้พี่เตอ่าน ด้วยนะคะ น้องบอกตามตรงว่าไม่พร้อม ให้พี่ๆได้ยินเสียง คุยกับพี่หน่อยเผื่อหาทางออก น้องอยู่บ้านกับดินอค่ะพี่